สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้เราจะมาทำเฉลยแบบทดสอบวัดความรู้ TOEIC Part 5 ชุดที่ 1 กันนะคะสำหรับใครที่อยากได้เอกสารชุดนี้เนี่ยสามารถที่จะ add Line เข้ามาแล้วก็ขอเอกสารชุดนี้ได้เลย บอกว่าขอเอกสารแบบทดสอบวัดความรู้ TOEIC Part 5 ชุดที่ 1 ค่ะแล้วฝ้ายก็จะส่งเป็นไฟล์ PDF ไปให้นะคะ สามารถที่จะไปนั่งทำแล้วก็ดูเฉลย แล้วถ้าเกิดเฉลยแล้วยังไม่เข้าใจอีกว่าทำไมเราถึงผิด ก็มาดูวิดีโอนี้ได้ฝ้ายก็จะเฉลยอย่างละเอียดเลยนะคะ ทั้งหมดมีอยู่ด้วยกัน 30 ข้อนะ แต่ว่าฝ้ายจะแบ่งทำทีละ 5 ข้อนะคะ เพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่ยาวมาก แล้วฝ้ายจะทำเป็น playlist เอาไว้ให้ละกัน เผื่อว่าใครที่อยากที่จะกลับมาดูย้อนหลัง ก็สามารถที่จะกลับมาดูได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข้อที่ 101 ก่อนเลยขยายให้มันใหญ่หน่อย ข้อที่ 101 เนี่ย ถ้าลองสังเกตดีๆนะ ใน choice 4 choice เนี่ย มันจะเป็นคำคนละประเภทกันเลยเห็นปะมันเป็นคำคนละคำเลยอะแสดงว่าเขาต้องการที่จะเช็คว่าเราอะรู้หรือเปล่าว่าแต่ละคำในแต่ละ choice น่ะ มันแปลว่าอะไร แล้วมันใช้ในกรณีไหนนะคะ ใช้ในรูปแบบไหน อ่ะ มาดูคำถามกันก่อนเลย โจทย์บอกว่า departmental restructuring อะไรไม่รู้ ไม่ต้องรู้ก็ได้ แต่รู้แค่ว่ามันขึ้นต้นประโยค มันควรจะต้องเป็น subject ปะเออ ส่วนใหญ่แล้วในประโยคอะขึ้นต้นประโยคก็คือ subject และหลังจากนั้นตามมาด้วย will be discussed will be discussed รู้แล้วว่า will เนี่ยมันเป็น verb แน่ๆ แปลว่าจะ เรียนกันมาตั้งแต่สมัยประถมถูกป่ะโอ้ will โอเค รู้ละ มีประธาน มีกริยา ฉะนั้นตามหลังมาคือส่วนเติมเต็ม จะเป็นกรรมก็ได้ เป็นอะไรก็ได้ แต่อันนี้เขาบอกว่า at the blank monthly meeting มาดูก่อน monthly meeting meeting ประชุม monthly แต่ละเดือน ประชุมประจำเดือนนั่นเอง ฉะนั้น departmental restructuring จะอะไรสักอย่างหนึ่งที่ meeting ถูกปะจะอะไรสักอย่างหนึ่งที่ meeting ที่เรามาดูว่าสิ่งที่หายไปอ่ะคืออะไร next แปลว่า ถัดไป always แปลว่าเสมอเสมอ soon แปลว่าเร็วๆนี้ like แปลว่าชอบ แปลว่าเหมือน ทีนี้เรามาดูแล้วว่าเรารู้ว่ามันมีคำว่า will ซึ่งมันน่าจะเป็นเกิดขึ้นในอนาคตแน่ๆ เราก็มาดูใน choice ว่าคำคำไหนที่มันพูดถึงเกี่ยวกับอนาคตได้บ้าง เท่าที่เห็นมีอยู่ 2 คำที่เข้าข่ายนะ ก็คือคำว่า next ใช่ปะถัดไปอนาคต always มันแปลว่าเสมอเสมอ ฉะนั้นไม่เกี่ยวกับอนาคต เราตัดทิ้งไปก่อน ไม่น่าจะใช่ soon แปลว่าเร็วๆนี้ เออ อนาคตเหมือนกัน เก็บไว้ก่อน ส่วนคำว่า like แปลว่าเหมือน หรือว่าแปลว่าชอบ ไม่น่าจะเกี่ยวกับใน context นี้นะ ทิ้ง เหลือแค่ 2 อัน ที่เราจะตอบอะไรดีว่า at the next monthly meeting หรือว่า at the soon monthly meeting ในเรื่องของความหมายมันแปลว่าเร็วๆนี้ กับถัดไปมันใช้ได้ทั้งสองอันเลยอะแสดงว่าความหมายอย่างเดียวไม่พอ เราจะต้องรู้แล้วว่า เออ ในการใช้คำนี้มันน่าจะต้องมีเรื่องของ part of speech เข้ามาเป็นส่วนเกี่ยวข้องด้วยหรือว่าประเภทของคำว่าประเภทของคำไหนมันเหมาะกับในรูปประโยคนี้มากมากที่สุดนะคะ เราลองมาสังเกตคำว่า meeting การประชุมใช่ปะอันนี้เป็นคำนาม เออ มีคำว่า monthly ที่มีลี่เรารู้แล้วว่าเป็น adverb ถ้ามาถึงตรงนี้คนฟังอยู่แล้วคือแบบ อะไรคือนามอะไรคือ adverb ไม่เข้าใจแสดงว่าเราไม่มีความรู้ในเรื่องของ part of speech take note ได้เลยว่าจะต้องไปหาความรู้เพิ่มเรื่องนี้นะคะฝ้ายอาจจะทำคอร์สเกี่ยวกับเรื่องของ part of speech เพิ่มขึ้นมานะ ยังไง add Line ไว้เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะคะเผื่อมีคอร์สฟรีสอนฟรีอะไรเงี้ยจะได้มาเรียนด้วยกันได้ ฉะนั้นแน่นอนว่าเขากำลังถามเราถึงเรื่องของ part of speech ว่าคำไหนที่มันเหมาะสมกับรูปแบบประโยคนี้มากที่สุดระหว่าง next กับ soon มาดูคำว่า next next เป็น adjective เป็นคำขยายคำนาม adjective คือขยายนาม ส่วนคำว่า soon นะคะคำว่า soon คือ adverb adverb คือขยาย verb หรือว่าขยาย adjective หรือว่าขยาย adverb ด้วยกันเอง ทีนี้เรามาดูกันว่าเราต้องการที่จะขยายอะไร เราต้องการที่จะขยาย meeting ถูกปะเราต้องการที่จะบอกว่า meeting ครั้งถัดไป ฉะนั้นมันเป็นตัวขยาย meeting ก็ต้องใช้ adjective คำนี้ก็เลยตอบข้อ A ค่ะ the next monthly meeting เราจะไม่ใช้ the soon monthly meeting คือฟังดูก็แปลกแล้วว่า the soon monthly meeting มันไม่ได้ ข้อนี้เลยตอบ A นะคะ ฉะนั้นความรู้ที่จะต้องมีในข้อนี้ที่จะทำข้อนี้ได้คืออะไร 1. Vocab รู้ว่าแต่ละคำใน choice แปลว่าอะไร 2. ต้องรู้ว่าหน้าที่ของคำเหล่านี้คืออะไร และมันวางเอาไว้ส่วนไหนของประโยคนะคะ ถ้าตอบไม่ได้แปลว่าไม่รู้ 2 เรื่องนี้นะ ไปหาข้อมูลเพิ่ม โอเค ผ่านข้อที่ 2 นะคะ ข้อที่2ข้อที่ 2 ลองมาดู choice ก่อน choice มีหน้าตาคล้ายๆกัน our we us ours ถ้าคนที่รู้ก็คือรู้ <laughs> ว่าคำเหล่านี้คือ pronoun หรือว่าคำสรรพนามนั่นเองนะคะ pronoun ไม่ใช่ pronoun ธรรมดาด้วยนะ สิ่งเหล่านี้เรียกว่า personal pronoun เกี่ยวกับบุคคลด้วย Personal pronoun ถ้าใครที่ไม่รู้ว่าอะไรวะ อะไรคือ personal pronoun แปลว่าเราขาดความรู้เรื่อง personal pronoun จะทำข้อนี้ได้จะต้องรู้ว่า personal pronoun มีอะไรบ้าง มีหน้าที่อะไรบ้าง และอยู่ส่วนไหนของประโยคนะคะ จะต้องรู้ให้ได้ ฉะนั้นถ้าเราตอบไม่ได้แปลว่าเราไม่รู้ไปหาข้อมูลเพิ่มนะ เอาเป็นว่าอธิบายคร่าวๆก่อนละกัน หน้าที่ของมันเนี่ยในแต่ละข้อแตกต่างกันมาดูทีละอันคำว่า our our อันเนี้ยเป็นการแสดงความเป็นเจ้าของ เป็นการแสดงความเป็นเจ้าของ มีเจ้าของ และคำว่า our จะต้องมีสิ่งของที่เราเป็นเจ้าของอะตามหลังด้วย ฉะนั้นมันจะต้องเป็น our แล้วตามมาด้วยคำนาม our อะไรสักอย่างหนึ่ง our home our car our phone our boyfriend อะไรก็ตามนะคะ จะต้องตามด้วยคำนามนะ ส่วนอันที่สอง we แปลว่าพวกเรา อันเนี้ยเป็น Subject pronoun วางไว้ต้นประโยค ส่วนคำว่า us us เป็น object pronoun นะคะ object pronoun ก็คือเป็นกรรม วางไว้หลังประโยค ส่วน ours หูข้อ D dog หน้าตาคล้ายกันมาก แต่ว่ามี s สิ่งนี้เนี่ยก็เป็นเจ้าของเหมือนกัน อ้าว แล้วทีนี้ต่างกันยังไงข้อ A ต่างกันตรงที่พอเป็น ours ที่มี s ปุ๊บ เราสามารถที่จะวางเอาไว้ท้ายประโยคได้เลย โดยที่ไม่ต้องมีนามตามมานะคะ ฝ้ายจะยกตัวอย่างให้ความแตกต่างระหว่างสองอันนะ เราสามารถเห็นได้ว่า this is our house เห็นไหม This is our house กับอันที่สอง This house is ours สองประโยคนี้ความหมายเหมือนกันแค่เขียนแตกต่างกันเท่านั้นเอง อย่างที่บอกไปว่าพอมี our แล้วตามมาด้วย noun เห็นปะ house เป็นคำนาม ได้ ส่วนอันที่สองคือ this house is ours จบประโยคไม่มีนามตามนะคะ ทีนี้ล่ะ รู้แล้วนะ ย้อนกลับมาดูที่โจทย์ โจทย์บอกว่า to keep อะไรก็ไม่รู้ park beautiful, to keep our park beautiful, to keep we park beautiful, to keep us park beautiful, to keep ours park beautiful เลือกอะไรดีคำตอบก็คือเป็น we ไม่ได้แน่นอน เพราะว่าไม่ได้เป็นประธานของประโยค ไม่ได้ขึ้นต้นประโยค เป็น us ไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าไม่ได้จบประโยคไม่ได้เป็นกรรม เป็นเจ้าของแน่ๆ ทีนี้เป็นเจ้าของแบบมีนามตามมาหรือไม่มีนามตามมา มีสิ park คือคำนามใช่ปะฉะนั้นคำตอบคือข้อ A ค่ะ our park, to keep our park beautiful นะแค่นี้เอง ที่เหลือไม่จำเป็นต้องรู้ด้วย ไม่ต้องอ่านด้วย ไม่รู้ด้วยว่าแปลว่าอะไร คือแบบไม่มีความจำเป็น รู้แค่นี้พอว่า pronoun แบบไหนทำหน้าที่อะไร วางไว้ตรงไหนนะคะ ถ้าไม่รู้แปลว่าไม่รู้เรื่อง pronoun นะ ไปหาความรู้เพิ่ม โอเค ถัดมาข้อที่3ข้อที่ 3 มาอีกแล้ว vocab เห็นปะหน้าตาไม่เหมือนกัน ความหมายไม่เหมือนกัน แต่เป็นประเภทคำเดียวกัน คือเป็น verb ดูเป็นกริยาเหมือนกันนะคะ มาดูความหมายของแต่ละคำก่อน คำว่า informed แปลว่า แจ้งให้ทราบ บอกให้รู้ แจ้งให้ทราบบอกให้รู้ คำว่า ask b boy นะคะ ask แปลว่าถาม บางคนแบบ ask แปลว่าขอได้ไหม ได้ค่ะ ask แปลว่าขอได้ แต่จะ ask เฉยๆ มันจะขอไม่ได้นะ มันจะต้องใช้คำว่า ask for something อันนี้ถึงจะแปลว่าขอได้ ไม่อย่างนั้น ask เฉยๆ คือถาม advice แปลว่า advice แปลว่าแบบแนะนำให้คำปรึกษา อะไรประมาณนี้ ส่วน requests requested ในข้อนี้นะคะ แปลว่าขอ มีความหมายเหมือน ask for เขียนคนละแบบกัน request ให้ความ formal หรือว่าให้ความเป็นทางการมากกว่านะคะ แต่มีความหมายเหมือนกัน ฉะนั้น request มีความหมายเหมือนกับ ask ไหม ไม่ เพราะว่า ask เฉยๆ แปลว่าถาม แต่มีความหมายเหมือนกับ ask for ที่แปลว่าขอ ทีนี้เรามาดูว่าในประโยคนี้มันคืออะไร Mr. Harden รู้ละว่าประธานมาแล้วเป็นคน สิ่งที่หายไปคือ verb ถูกปะเขาต้องการกระทำอะไรสักอย่างหนึ่ง additional image additional images ที่เหลือไม่จำเป็นต้องรู้ ไม่ต้องใส่ใจ ฉะนั้น Mr. Harden ต้องการอะไรสักอย่างหนึ่ง รูปภาพ เขาไม่สามารถที่จะชี้แจงรูปภาพได้ ไม่สามารถที่จะแบบแนะนำรูปภาพได้ ไม่สามารถที่จะถามรูปภาพได้ ขอได้อย่างเดียว can request for an image ใช่ปะฉะนั้น Mr. Harden requested additional image ข้อนี้ตอบ D dog ค่ะ ถ้าตอบข้อนี้ไม่ได้แปลว่าเราไม่รู้ว่าแต่ละคำแปลว่าอะไรและใช้ยังไง ขาดความรู้เรื่อง vocab ก็ไปท่องศัพท์นะคะ จบ ข้อที่ 4 นะ ข้อที่ 4 ความหมายไม่เหมือนกันอีกแล้วในแต่ละ choice ความหมายไม่เหมือนกันอีกแล้วข้อ A because แปลว่า เพราะว่า ข้อ B either หรือว่า either แปลว่าให้เลือกอันใดอันหนึ่ง มีสองอัน เอาอันไหนดีนะ between ข้อ C cat between แปลว่าระหว่างสองสิ่งนะ ก็ต้องมีสองสิ่งให้อยู่ระหว่างอยู่ดีใช่ปะส่วนข้อ D dog together แปลว่าด้วยกันทำไปด้วยกัน ทีนี้มาดูรูปประโยคว่าเขาต้องการให้เรา because หรือว่า either either หรือว่า between หรือว่า together ข้อ A ข้อ 104 บอกว่า a team of agricultural experts ทีม expert agricultural ไม่รู้ก็ไม่มีผลกระทบกับข้อนี้นะ A team เนี่ย will be brought will be brought มาอีกแล้ว เมื่อกี้เจอข้อแรกไปแล้วใช่ปะ will verb คำว่า brought ถ้าใครไม่รู้นะคะ อันเนี้ยมันแปลว่านำมา เอามาด้วยกันพามา เป็นช่องที่ 2 และช่องที่ 3 ของคำว่า bring นะ เป็น verb ช่องที่ 2 ช่องที่ 3คำว่า bring a team bring brought brought พามา นำมา A team of agricultural experts will be brought because to try to improve crop harvests ไม่ได้ เพราะว่า because มันแปลว่าเพราะว่าใช่ปะ ถ้าอ่านเร็วๆแปลเป็นภาษาไทยมันอาจจะได้ก็ได้นะ เออ ก็ทีมถูกพามาเพราะว่า improve crop harvest ไง แต่ว่าในรูปประโยคเนี้ยมันผิด เพราะว่าถ้าเป็น because มันจะต้องตามด้วย subject บวก verb ค่ะ มันจะต้องตามด้วย subject บวก verb อย่างเงี้ยจะเขียนได้ก็ต่อเมื่อบอกว่า a team will be brought because they want to improve crops harvests ใช่ปะมันจะต้องมี subject verb มันจะต้องเป็นประโยค ฉะนั้นข้อ A ไม่ได้ละ ข้อ B boy a team of agricultural experts will be brought either to try to improve crops harvest อย่างที่บอกไป either ต้องมีสองสิ่ง อันนี้ไม่มีสองสิ่งนะ มีสิ่งเดียวก็คือ improve crops harvest ถูกปะใช้ไม่ได้ between เหมือนกัน between ต้องมีสองสิ่ง อันนี้มีแค่สิ่งเดียวไม่ได้ ต้องเป็น together ด้วยกัน ทีมเนี่ยถูกพามาอยู่ด้วยกัน ถูกพามาอยู่ด้วยกันใช่ป่ะ A team will be brought together to try to improve crops harvests ฉะนั้นข้อนี้ตอบ D dog ค่ะ ง่ายเนาะ อ่ะ มาดูข้อยากมั่ง <laughs> ข้อ 5 เนี่ย ใครผิดไม่ต้องเสียใจนะ เพราะข้อนี้ถือว่าค่อนข้างยากเลย ใครถูกก็คือเก่งมากนะคะที่มันยากเนี่ยไม่ได้เป็นเพราะว่าคำศัพท์มันยากหรืออะไร แต่มันเป็นเพราะคำศัพท์ง่ายๆ ที่เราไม่รู้ว่า เอ้า มันใช้อย่างนี้ได้ด้วยเหรอ เออ เฉลยก่อน เฉลยก่อน ข้อนี้ตอบ A ข้อนี้ตอบ โอ้เดี๋ยวขอย้ายรูปนิดหนึ่งย้ายจะได้มองเห็นให้ครบ โอเค The board of Galaxy Farm อะไรไม่รู้ Mr. Kwan's successor at yesterday's meeting ดูคำศัพท์ก่อนนะคะ คำศัพท์ในโจทย์เนี่ย the board คำว่า board มันแปลว่าคณะกรรมการบริหาร ยาวเนาะ ภาษาไทยยาวมากเลย คณะกรรมการบริหาร ภาษาไทยก็แบบบอร์ดอะบอร์ดปตทบอร์ดอะไรอะไรก็ว่าไป คณะกรรมการบริหารนะคะ The Board of Galaxy Farm อะไรไม่รู้ Mr. Kwan's เห็นอันนี้ไหม อันนี้คือในรูปของ apostrophe s ก็คือการแสดงความเป็นเจ้าของ successor successor คำนี้นะคะ successor แปลว่า ผู้รับตำแหน่ง ผู้รับตำแหน่ง ก็คือคนที่จะมารับตำแหน่งคนถัดไปนั่นเองนะ ประโยคนี้บอกว่าคณะกรรมการอ่ะเขาอะไรไม่รู้ ผู้รับตำแหน่งของมิสเตอร์ขวัญที่ meeting เมื่อวานนี้ เขาทำอะไรไม่รู้ ผู้รับตำแหน่งของมิสเตอร์ขวัญที่ meeting เมื่อวานนี้ ที่มาดู choice คำว่า name ทุกคนรู้อยู่แล้วว่า name มันแปลว่าชื่อ แต่จะมีใครรู้ไหมว่า name อ่ะมันเป็นกริยาได้ แล้วมันก็มีความหมายว่าตั้งชื่อก็ได้I named my daughter Bella ไปตั้งชื่อลูกสาวว่าเบลล่า อันนี้เรื่องจริง <laughs> ตั้งชื่อก็ได้นะคะ หรือคำว่า name เนี่ย มันสามารถที่จะแปลได้ว่ากำหนดก็ได้เหมือนกัน กำหนด อย่างเช่นถ้าเราจะบอกว่า name your price บังอีกแล้ว อ่ะ ย้ายตรงนี้แล้วกัน โอเค name your price name your price แปลว่าอ่ะไหนตั้งราคามากำหนดราคามา จะเอาเท่าไหร่ อะไรประมาณนี้นะคะคำว่า name แปลว่าตั้งชื่อก็ได้ แปลว่ากำหนดก็ได้คำว่า grant หรือว่า granted แปลว่าให้ อย่างเช่นถ้า Fai บอกว่า I granted permission granted permission ก็แปลว่าให้อนุญาตทำอะไรสักอย่างหนึ่ง I granted permission for you to come into my house อนุญาตให้เข้าบ้านนะข้อ C cat found หรือว่า founded แปลว่าก่อตั้ง ก่อตั้งนะคะ อย่างเช่น I founded this company. I founded this company. ฉันก่อตั้งบริษัทนี้ขึ้นมา และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ D dog proof proof แปลว่าพิสูจน์ พิสูจน์นะ ก็คือ for example, I proved myself innocent. I proved myself innocent ก็คือฉันพิสูจน์ตัวเองว่าฉันเป็นผู้บริสุทธิ์อะไรอย่างนี้ ทีนี้เรามาดูกันว่าบอร์ดเนี่ยเขาจะกำหนดหรือว่าเขาจะให้ หรือว่าเขาจะก่อตั้ง หรือว่าเขาจะพิสูจน์ Mr. Kwan successor ซึ่งในกรณีนี้เนี่ย มันเหมือนกับเขาเลือกอะเขาเลือกแล้วอะว่าใครจะมาเป็นผู้รับตำแหน่งของ Mr. Kwan ถูกปะฉะนั้นจากรูปประโยคนี้บอกว่า board อะไรสักอย่างหนึ่ง Mr. Kwan at the meeting yesterday แบบก็ meeting เมื่อวานเนี้ยบอร์ดเขาเป็นคนเลือกแหละว่าใครจะมาเป็นผู้รับตำแหน่ง ถ้าเกิดคิดแบบเนี้ยลองเอาคำนี้มา match ดูแล้วมาเลือก choice ดูคำว่า name อ่ะมันจะเหมาะสมที่สุดนะคะ name ก็คือกำหนดแล้วกำหนดแล้วว่าใครจะมาเป็นผู้รับตำแหน่งคนต่อไปของ Mr. Kwan ข้อนี้ก็เลยตอบ A ความยากเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่การแปลอย่างเดียวนะ แต่มันคือการแปลความหมายของคำคำหนึ่งที่มันมีหลากหลายความหมายและหลากหลายวัตถุประสงค์นะคะสำหรับใครที่ไม่รู้ตอนนี้ก็รู้แล้วนะว่าโอเค name มันแปลว่าอย่างนี้ได้เว้ยมันแปลว่าตั้งชื่อก็ได้ หรือมันแปลว่ากำหนดก็ได้เหมือนกันนะคะ จบแล้ว 5 ข้อ เดี๋ยวเรามาต่อข้อที่ 106 จนถึง 110 ในวิดีโอถัดไปนะคะ